ฉันแปลกใจ กับคนที่อ่านอัลกรุอ่านแล้วไม่ได้เข้าใจความหมาย แล้วเขา จะได้อรรถรสในการอ่านได้อย่างไร
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลกุรอาน คือกะลามุลลอฮ์ ดำรัสแห่งพระผู้เป็นเจ้า ที่ ท่านนบีมุฮัมมัดได้รับมอบหมายเพื่อที่จะให้เป็นธรรมนูญแห่งการใช้ชีวิตของมนุษย์บนโลกนี้ และใครก็ตามที่อ่านอัลกุรอานแล้ว ยังไม่ได้รับอรรถรส ของ ดำรัสของอัลลอฮ์แสดงว่าเขาเหล่านั้น ยังไม่ได้พินิจพิจารณาหรือใคร่ครวญอัลกุรอานอย่างแท้จริง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า อัฟลายะตะดับบะรูนัลกุรอานอัมอะลากุลูบินอักฟาลุฮา และพวกเขาเหล่านั้น ไม่ได้พินิจพิจารณาอัลกุรอานหรอกหรือ หรือว่าหัวใจของเขาเหล่านั้นมีกุญแจหลายดอกปิดกั้นอยู่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ากิตาบุนอันซันนาฮูอิลัยกะมุบารัก คัมภีร์อัลกุรอานนั้น ได้ถูกประทานมายังเจ้า ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่มีความสิริมงคล ลิยัดดับบะรุอายาติเพื่อที่จะให้เขานั้นได้พินิจพิจารณาถึง องค์การต่างๆวะลียะตะดักกะรออุลุลอัลบาบเพื่อให้ผู้ที่มีสติปัญญาได้ใคร่ครวญ นี่คือคำดำรัสของอัลลอฮ์ที่เรียกร้องเชิญชวนบ่าวผู้ศรัทธา ได้มาใคร่ครวญอัลกุรอาน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่า ลายัฟกะฮุมันกอรออัลกุรอาน ใครก็ตามที่ อ่านอัลกุรอานแล้วยังไม่ได้เข้าใจยังไม่ได้ลึกซึ้ง แสดงว่าเขาเหล่านั้น ฟีอะกัลลมินสลาตอ่านน้อยกว่าสามครั้งอันนี้เป็นตัวบทที่บ่งชี้ให้เราได้เห็นว่าคำดำรัสของอัลลอฮ์ ต้องการที่จะทบทวนและก็ไตร่ตรองพิจารณาและมันนำมาซึ่งความสงบนิ่งมันนำมาซึ่งความผาสุกมันนำมาซึ่งเป็นกุญแจหนึ่งที่จะไข ทำให้เราเหล่านั้นรอดพ้นจากความทุกข์ยากและเราก็จะได้รับความเมตตากุรอานคือชีวิตกุรอานคือทางนำอัลกุรอานคือความเมตตานะครับกุรอานคือสิ่งที่เรานั้นจะได้รับความผาสุกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเรานั้นเข้าถึงอัลกุรอานอย่างแท้จริงฉะนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายเนื่องในโอกาสรอมฎอนจะมาถึงนี้ขอให้เราทุกคนนั้นใช้เวลา ใคร่ครวญอัลกุรอานเพื่อที่จะให้เราเหล่านั้นได้เข้าถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ได้รู้ถึงบทบัญญัติของอัลกุรอาน และของอัลอิสลามและก็ได้รู้ถึงพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ฉะนั้นคนที่มีเกียรติยิ่งคือคนที่เรียนและก็สอนอัลกุรอานนั่นเอง ฉะนั้นอยากให้พี่น้องทุกท่านได้กลับมาคิดทบทวนถึงคนที่มีความสงบนิ่งแสดงว่าบุคคลเหล่านั้นได้ใช้กุรอานเป็นทางนำ ท่านอิหม่ามมุนดาวะวีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่า ความสงบนิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการใช้กุรอานเป็นข้อเตือนใจใช้กุรอานเป็นข้อคิดแล้วเราก็จะเป็นผู้หนึ่งที่จะใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคลิปนี้เป็นการเรียกร้องให้พี่น้องมุสลิมทั้งหลายได้ให้กุรอานนั้นเป็นข้อเตือนใจสำหรับเราและเป็นทางนำสำหรับเรา แก่ท่านทั้งหลาย
มาใคร่ครวญอัลกรุอ่านกันเถิด มาใคร่ครวญอัลกรุอ่านกันเถิด